ส่งงาน Oragoodcat นะครับ คันนี้ลูกค้าเข้ามาติดไฟ ambient light นะครับ ก็ได้ที่ประตูนะประตูมือเปิดนะครับ มือเปิด ที่วางแก้วนะครับ แล้วก็คอนโซลกลางแบบนี้นะครับ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรุ่น Dynamic นะครับ เนี่ยก็สามารถปรับแสง โหมดอะไรต่างๆที่มือถือได้เลยนะครับ เนี่ยโหมดเยอะมาก นะครับ เนี่ยเป็นไฟ ambient light นะครับ ก็เพิ่มสีสัน ภายในรถนะครับ แบบนี้เลย สามารถปรับแสงลดแสงอะไรได้หมดนะครับ ในมือถือได้เลยนะครับ สวยนะ รถไฟฟ้าใส่แบบเนี้ย เห็นไหมครับ สนใจสินค้านะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ